หนูพยายามแบบแช่น้ำแล้วก็เขี่ย ทำความสะอาดพวกอย่างเงี้ย แล้วก็ตัดหนังออก อ่ะ เพียมจะให้ดูนะ นิ้วเล็กๆอ่ะ ถ้าน้องตัดเข้าไปอย่างเงี้ย มันจะทำให้น้อง จะเจ็บ เพราะเล็บมันออกมาไม่ได้ เนื้อมันเยอะ หนูห้ามตัดซอกเล็บ อันนี้หนูเจ็บไหม
ไม่ค่อยเจ็บ
ฮะ ตัดหนังเอา
มันจะเจ็บตรงเนี่ยเพราะว่าก่อนหน้านี้มันตัดโดนข้างๆเลย
อืม ก็เป็นเพราะว่าหนูตัดลึก หนูอย่าตัดลึก หนูตัดได้เฉพาะอย่างเงี้ยค่ะลูก ตัด ตัดเฉพาะด้านหน้าอย่างเงี้ย เนี่ย อย่างเงี้ยค่ะ หนีบหนังออก หนีบหนังออกอย่างเงี้ย นี่ก็เหมือนกัน เวลาหนูตัดตัดเฉพาะด้านหน้านะ เดี๋ยว เป็นหนอง โล่งไหม หนูโล่งไหม
แต่ว่ามันรู้สึกมันเจ็บๆอยู่ตรง
เจ็บ
มุมข้างล่างอะ
อันนี้เอาออกแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่เอ็มให้ดู นี่ค่ะ เจ็บเพราะมันเป็นแผลไง มันเป็นหนองไง
อืม
เนี่ย อืม ดู ชิ้นใหญ่นะ เจ็บเพราะเป็นแผล
แต่ว่ามันโล่งขึ้นเยอะมาก
โล่งขึ้นเยอะมาก อ่ะ ทีนี้เวลาเราล้างน้ำเกลือ เราล้างน้ำเกลือนะคะ แล้วก็บีบพวกหนองพวกนี้ออก บีบออกแล้วก็ใส่ยาได้เดี๋ยวหนูก็จะหาย อันนี้เดี๋ยวพี่เอื้อมล้างน้ำเกลือนะ แต่ว่าพี่เอื้อมกดให้ดู อ่ะ อันนี้นี่คือเราไม่ได้เป็นเล็บนะ เราเป็นหนังเนี่ย
เมื่อเมื่อตอนเด็กๆเนี่ยก็เข้าใจผิดว่ามันต้องตัดข้างๆด้วย
อืม ไม่เป็นไร
ตัดเลย
ยัง ยังแก้ทัน เข้าใจว่าจะต้องตัดข้างเล็บ ถ้าไม่เราจะเป็นเล็บขบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้ายิ่งเราตัดข้างเล็บไปนะคะ เรา หนูยิ่งตัดมาก หนูก็จะมีพวกเศษขี้ดินอะไรมันเข้าไป เพราะว่าเล็บมันมีร่อง มันหนา พอมันหนาพวกขี้ดินมันก็จะเข้าไปอัดอยู่ตามซอก
ไปซื้อกินไหมเนี่ย ไม่เป็นก็ไม่ต้องขอไปบอก
โล่งไหม
อืม
เดี๋ยวเป็นเป็นยังไง มันเป็นเหว มันเป็นไม่แซ่บ
แผลนี้นี่กี่วันหาย
แผลเหรอคะ แผลหนูอย่า อย่าโดนน้ำค่ะ แล้วหนูก็ใส่ยา เดี๋ยวหนูก็หายค่ะ
ตัวเองไม่เป็นจะตัดเชือก
อืม นี่ดู เดี๋ยวก้อนไต โล่งไหม
ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวพี่เอื้อมล้างน้ำ